สวัสดีครับ Early Bird นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำ checklist เช็ควิธีคิดของตัวเองกันนะครับ เพราะว่า ในทุกๆวันใช่ไหมครับที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยบางทีครับเราอาจจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ ที่ ไม่คาดฝันแล้วบางครั้งเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความคิดของเรา และที่แย่นะครับถ้าสิ่งนั้นเป็นทำให้เราเกิดความคิดเชิงลบเนี่ยย่อมเป็นผลเสียกับเราด้วย เพราะฉะนั้นครับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำ checklist เช็ควิธีคิดของตัวเองกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ต้องบอกว่า ทุกวันนี้ครับคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก แต่ว่าบางคนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับมันอยู่มากน้อยแค่ไหน วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการรู้จักตัวเองและรู้จักผู้อื่น นะครับหรือว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมหรือองค์กร เราเคยเป็นแบบนี้ไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราถนัดเรื่องนึงมากเลยนะเราเก่งเรื่องนึงมากเลยแต่ว่าเราไม่กล้าพูดมันออกมา หรือบางครั้งนะครับเราถูกคอมเมนต์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย ไอสิ่งนี้เนี่ยเราไม่ค่อยชอบเลย หรือบางคำคอมเมนต์นะครับก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีกับเรามากเลย เพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็เลยหยิบเรื่องนึงมาครับเป็นเรื่องของหน้าต่างโจฮารีซึ่งหน้าต่างตัวนี้เนี่ยก็นึกภาพง่ายๆนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมด4ช่อง เป็นการทดสอบว่าเราเนี่ยมีจุดบอดมีจุดเด่น หรือว่ามีจุดอะไรบ้างที่เราซ่อนเร้นเอาไว้ ซึ่งวันนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดทุกช่องนะครับว่าแต่ละช่องมีความหมายยังไง แต่ว่าวันนี้จะอธิบายเป็นสรุปภาพรวมนะครับ2ประเด็นหลักๆก็คือ2ประเด็นนี้เนี่ยมันจะมองในแง่ของการพัฒนาตัวเองแง่นึงนะครับแล้วอีกแง่นึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการพัฒนาองค์กรถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดู checklist ข้อแรกกันเลยนะครับวันนี้ เราลองถามตัวเองครับว่า มีอะไรไหมครับที่เราคิดว่าเราไม่รู้ในตัวเองแต่คนอื่นรู้เช่นเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แต่คนอื่นเนี่ยมักจะพูดว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมีความคิดสร้างสรรค์นะ เราเคยมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นไหมครับ ถ้ามีหมายความว่าสิ่งนี้เรียกว่าจุดบอดของเราครับ มันคือจุดบอดที่เรามองไม่เห็นว่าเรามีทักษะนะแต่ว่าคนอื่นเห็นนะว่าเราเก่งด้านนี้แต่ว่าเราไม่เห็นตัวเองครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวจริงๆก็ได้ว่าเราเนี่ยมี skill ประเภทนี้อยู่ เพราะฉะนั้นครับถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีจุดบอดตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราไม่รู้ว่าตัวเองเก่งแต่คนอื่นรู้เนี่ย วิธีการนะครับคือเราค่อยๆขอ feedback จากคนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานหรือว่าเป็นอาจารย์หรือว่าจะเป็นหัวหน้าของเรา เราถาม feedback ดูครับว่าเอ้ยคิดว่าเรื่องเนี้ยเราทำได้ดีไหมหรือว่าเรื่องเนี้ยเราควรปรับปรุงตรงไหน ถ้าเมื่อไหร่ครับที่เราได้ feedback กลับมาแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราทำสิ่งนี้ได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองว่าเฮ้ยโอเคเรามีจุดแข็งนะแล้วเราก็หยิบจุดแข็งเนี่ยมาสร้างเป็นผลลัพธ์ต่อไปได้เพราะฉะนั้นนะครับสรุปเนาะ checklist ข้อแรกว่าวันนี้ครับอยากให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองก่อนว่ามีหรือเปล่าครับสิ่งที่เราไม่รู้จักตัวเองเลยแต่ว่าคนอื่นเนี่ยรู้นะว่าเราเก่งด้านนี้ถ้าคิดว่ามีนะครับหรือไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าให้ลองถามนะครับขอ feedback จากคนรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหัวหน้า หรือว่าคนในครอบครัวก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น checklist ข้อแรกทีนี้เดี๋ยวมา checklist ข้อที่2นะครับข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นในแง่ของการพัฒนาองค์กรเมื่อกี้เนาะข้อแรกเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองละข้อนี้จะเป็นเรื่องการพัฒนาองค์กรเราเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยรู้เรื่องนี้นะเช่นเราอาจจะทำแผนกบัญชีอยู่แต่เรามีความรู้ด้านการตลาดหรือเราอาจจะเก่งกีฬาชนิดนี้แต่เราไม่กล้าลงแข่งกีฬาชนิดนี้ เหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น skill ที่เรารู้ว่าเราเก่งแต่คนอื่นไม่รู้จุดนี้เนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมันเรียกว่าสิ่งที่เราซ่อนเอาไว้ครับมันก็คือสิ่งที่เรารู้ว่าเราเก่งแต่คนอื่นไม่รู้ ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกับองค์กรยังไงคือสมมุตินะครับถ้าวันนี้เรารู้ใช่ไหมว่าเรามีทักษะด้านนี้มากเลยแต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่มีใครเก่งเท่าเราแล้วถ้าเราไม่พูดมันออกมาไม่แสดงมันออกมาเนี่ยบางครั้งก็เข้าใจได้นะครับว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนที่ถ่อมตัวหรือว่าอยากจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมากกว่าเราแต่ถ้าเราไม่เปิดเผยจุดแข็งของตัวเองครับเราซ่อนมันเอาไว้เนี่ย มันก็จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยเติบโตได้ช้านะครับหรือว่าทีมของเราเพื่อนของเราเนี่ยเติบโตได้ช้า เพราะว่าเขาไม่ได้มีบุคคลที่เก่งหรือว่าเชี่ยวชาญด้านนี้มากที่สุดใน skill นั้นนะครับถ้าเขาปิดบังมันเอาไว้ถ้าใครที่กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เรามีสิ่งที่เราเก่งแต่ว่าเราไม่ยอมพูดมันออกมาเนี่ยไม่ยอมแสดงตัวตนออกมาเนี่ย ให้ลองถามตัวเองครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไร เราอาจจะเป็นคนที่ประเภทว่าอาจจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองเวลาที่เราทำอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัวว่าสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรามั่นใจเนี่ยเรากลัวคอมเมนต์ครับว่าเราจะทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีจริงๆบางครั้งเรากลัวในคอมเมนต์ครับแต่ต้องบอกว่าคอมเมนต์หรือว่า feedback ที่มันกลับมาเนี่ยแน่นอนครับมันคือผลหรือว่าความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดีหรือไม่ดีเพราะถ้าเราแสดงออกไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าถ้ามันไม่ดีนะครับเราก็จะได้เป็น feedback กลับมาเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปเพราะฉะนั้น checklist ข้อที่2นะครับก็คือวันนี้เราถามตัวเองว่าเรามี skill อะไรบางอย่างที่เราซ่อนเอาไว้หรือเปล่าที่เรารู้ว่าเราเก่งแต่คนอื่นไม่รู้ถ้ามีนะครับลองค่อยๆทยอยแสดงมันออกมาแล้วก็มองข้ามเรื่องคอมเมนต์ไปนะครับมองว่าคอมเมนต์หรือว่า feedback ที่เราจะได้กลับมาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราช่วยให้เราเนี่ยเติบโตได้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับจริงๆแล้วจะมีเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมหรือว่าตารางหน้าต่างโจฮารีเนี่ยจะมีเต็มรูปแบบนะครับอันนี้เราสามารถ search หาใน Google ได้เลยก็จะช่วยให้เราเห็นภาพมากขึ้นสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ